สวัสดีครับ พบกับเซลตุ้ยเหมือนเดิมนะครับผมรถยนต์มือ2 ดีออโต้กรุ๊ปนะครับวันนี้นะครับก็อยู่ในโชว์รูม Nissan นะครับเป็นอู่ซ่อมศูนย์บริการของเรานะครับผมจังหวัดอุบลราชธานีนะครับวันนี้มีรถเข้าใหม่ครับลูกค้าผมบอกเลยว่าราคาไม่ถึง 300,000 บาทนะครับผ่อนเพียงเดือนละ 5,000 บาทครับผมเดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับ ครับผมอย่างแรกนะครับที่ผมแจ้งไปนะครับผมราคาไม่ถึง 300,000 นะครับแต่ว่ารถเนี่ยสภาพเหมือนใหม่เลยนะครับผมอย่างแรกนะครับโฉมหน้านะครับของเขาเนี่ยเป็นโครเมียมแบบนี้ครับลูกค้าแล้วก็ตัวนี้นะครับเป็นช่องระบายอากาศนะครับ3ชั้นสีดำแบบนี้นะครับโลโก้อยู่ตรงกลางครับผมรุ่นนี้นะครับเป็นรุ่น E นะครับผมแต่ยังไม่มีไฟตัดหมอกมาให้นะครับแต่ถ้าเกิดลูกค้าเนี่ยสนใจอยากติดเพิ่มเนี่ยบอกได้นะครับผมติดให้เพิ่มได้นะครับผมไฟหน้าของเขานะครับเป็นไฟไฮโดรเจนนะครับผมแล้วก็มีไฟเลี้ยวนะครับอยู่ในดวงเดียวกันเลยนะครับผมอะไหล่หาเปลี่ยนง่ายนะครับแล้วก็อะไหล่นะครับราคาถูกมากครับผมจาก Nissan ของเรานะครับผมโอเคถัดมานะครับล้อนะครับผมอันนี้เป็นล้อกระทะนะครับขอบ14นะครับผม แต่ว่าถ้าเกิดลูกค้าอยากได้ล้อแม็กนะครับจากศูนย์ Nissan นะเดี๋ยวผมดูราคาพิเศษให้นะครับผมถัดมาตัวไฟเลี้ยวนะครับอันนี้จะอยู่ข้างตัวรถนะครับผมแล้วก็ตัวรถเนี่ยเป็นสีขาวนะครับตามรูปแบบเลยนะครับผมกระจกมองข้างนะครับเป็นกระจกพับเก็บไฟฟ้านะครับแล้วก็ปรับไฟฟ้าแล้วนะครับผมเป็น
Okay.
two-tone แบบนี้นะครับขาวดำนะครับผมถัดมานะครับตัวนี้นะครับมีเป็นคิ้วกันสาดมาเรียบร้อยนะครับผมเดิมๆจากโรงงานนะครับเป็นของ Almera นะครับที่จะเป็นโครเมียมนะครับผม นะครับผมเป็นรุ่น E นะครับแต่ว่า option เขาก็ให้มาเยอะเหมือนกันนะครับผมถัดมานะครับล้อยางแล้วก็ล้อแม็กนะครับเหมือนกันทั้งหมด4ล้อเลยนะครับผมมาดูภายในหลังรถนะครับผมตัวนี้นะครับไฟท้ายของเขานะครับก็จะเป็นไฮโดรเจนเหมือนกันนะครับพิเศษอย่างหนึ่งนะครับผมลูกค้าสังเกตดูนี่นะครับคันนี้นะครับมีเซ็นเซอร์หลังมาให้3จุดครับลูกค้าซ้ายขวาแล้วก็ตรงกลางนะครับผมแล้วก็มีสปอยเลอร์หลังนะครับพร้อมไฟเบรกดวงที่3ให้นะครับผมเป็นไฟทับทิมแบบนี้นะครับผม ก็นะครับผมบอกเลยว่าเบ็ดเสร็จสวยงามมากนะครับอ๋อผมลืมอย่างหนึ่งครับลูกค้าคันนี้แต่งท่อมานะครับผมแต่งท่อมาผมบอกเลยว่าเร้าใจนิดนึงครับแต่ว่าไม่ได้ท่อดังมากนะครับผมท่อแบบว่า เสียงเนี่ยไม่ได้แบบว่ารบกวนชาวบ้านนะครับผมเสียงแบบพอใช้นะครับผมถัดมานะครับมาดูฝั่งด้านซ้ายนะครับผมฝั่งด้านซ้ายของตัวรถนะครับก็เดิมๆเหมือนกันเลยนะครับก็ฝั่งด้านขวานะครับผมไม่มีรอยชนไม่มีรอยบุ๋มไม่มีรอยอะไรเลยนะครับแต่ว่าอาจจะมีรอยดำนิดนึงนะครับผมแต่ไม่เป็นไรอันนี้รถผมยังไม่ได้ทำความสะอาดเลยนะครับผมยังไม่ได้ขัดสีเลยนะครับ
Okay.
แต่ลูกค้าส่วนมากชอบถามเข้ามา เอาพี่ทำไมรถยังไม่ได้ทำความสะอาดพี่เอามารีวิวนะครับ ผมอยากบอกเลยว่าผมอยากให้ดูความเรียวนะครับผม สมมติว่าผมขัดสีมาให้และทำสีมาให้ลูกค้าเสร็จปุ๊บลูกค้าก็จะแบบว่าเฮ้ยทำไมสีไม่เหมือนเดิมล่ะอะไรอย่างเงี้ยนะครับผมอยากให้ลูกค้ามาดูคันจริงก่อนนะครับ ลูกค้าเนี่ยอยากเปลี่ยนตรงไหนตำหนิตรงไหนนะครับผมบอกผมได้เดี๋ยวผมจัดให้ลูกค้าแบบสวยๆเลยนะครับผมโอเค เดี๋ยวต่อมาเราไปดูภายในตัวรถนะครับ โอเคครับผมไปเจอกันเลยครับ โอเคครับผมเรามาอยู่ภายในตัวรถแล้วนะครับผม ลูกค้าได้ยินเสียงไหมครับผมบอกแล้วเสียงท่อเร้าใจมากนะครับแบบบูบูบู <laughs> มันหมาเอาโทษทีโทษทีนะครับผมโอเคครับผมอย่างแรกนะครับพวงมาลัยของเขานะครับผมเป็นรูปลักษณะแบบนี้นะครับผมเป็นปี 2015 นะครับเกณฑ์ไมล์นะครับลูกค้าปี 2015 วิ่งเท่าไหร่วิ่งอยู่ที่ 90,000 โลครับลูกค้านะครับผม อย่าตกใจนะครับวิ่งแค่ 90,000 โลไมล์แท้นะครับลูกค้านะครับผมแล้วก็ถัดมานะครับเป็นเครื่องเล่น Entertainment นะครับผมรองรับ FM AM นะครับผม CD นะครับผมได้หมดเลยนะครับ AUX แล้วก็ USB นะครับผมจะเสียบตรงนี้นะครับผมนะครับเป็นตัวนี้นะครับแล้วก็มีปิดตรงนี้ด้วยนะครับผม
Okay.
ถัดมานะครับระบบแอร์ของเขานะครับเป็นระบบ manual นะครับผมอันนี้ปรับความแรงของลมนะครับผมอันนี้ปรับอุณหภูมินะครับผมร้อนเย็นนะครับแล้วก็ปรับทิศทางลมนะครับผมถัดมานะครับมีที่วางแก้วตรงนี้ให้2ใบนะครับผมแล้วก็เกียร์เป็นเกียร์ออโต้นะครับผมลูกค้าเกียร์ออโต้นะครับผ่อน 5,000 ได้เกียร์ออโต้นะครับผมตรงนี้เป็นช่องเสียบ power outlet นะครับแล้วก็เป็นที่วางแก้วให้อีก2ใบนะครับผมแล้วก็ฝั่งประตูเนี่ยด้านคนขับกับข้างคนขับเนี่ยอีกข้างละใบนะครับผมแล้วก็มีช่องเก็บสัมภาระด้านล่างตรงนี้นะครับแล้วก็คอนโซลตรงนี้ด้วยนะครับผมบอกเลยว่ารถแบบนี้นะครับหายากมากครับลูกค้าปี 2015 วิ่ง 90,000 โลนะครับผมโอเคเดี๋ยวต่อมานะครับผมจะพาไปดูห้องผู้โดยสารด้านหลังนะครับผมจะเป็นไงเดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับ โอเคครับผมต่อมานะครับมาอยู่ห้องผู้โดยสารด้านหลังนะครับผมบอกเลยว่าลูกค้าครับนี่ครับยืดขาได้แบบว่าสุดๆเลยนะครับผมขนาดผมส่วนตัวเนี่ยสูงอย่างที่บอกแต่ก่อนคลิปก่อนเลยสูง 178 นะครับผมน้ำหนัก อ่ะไม่เป็นไรไม่บอกดีกว่า <laughs> นะครับผมนะครับส่วนตัวเนี่ยห้องผู้โดยสารด้านหลังของ Almera นะครับผมบอกเลยว่าเขาให้มาเยอะมากครับลูกค้าให้มาพื้นที่ค่อนข้างกว้างนะครับผมแล้วก็เบาะของเขานะครับเป็นเบาะผ้านะครับผมเป็นเบาะผ้าสีดำนะครับตัดด้วยลายตรงกลางแบบนี้นะครับเป็นขาวดำแบบนี้นะครับผมก็ให้ความสปอร์ตของตัวรถนะครับผมแล้วก็เพดานนะครับเพดานด้านบนเนี่ยก็สะอาดสะอ้านมากครับลูกค้ารถปี 2015 แต่ว่าเพดานแบบว่าสะอาดแล้วก็แบบว่าไม่สกปรกเลยนะครับผมเดี๋ยวต่อมาครับลูกค้าจุดสำคัญนะครับผมอย่างที่บอกทุกๆคลิปนะครับโครงสร้างของตัวรถนะครับแล้วก็ห้องเครื่องนะครับจะเป็นยังไงนะครับผมเดี๋ยวเราไปชมกันเลยครับ โอเคครับผมต่อมานะครับ มาดูโครงสร้างของตัวรถนะครับ อย่างแรกนะครับ ผมแกะเม็ดอาร์ให้ดูเลย โอ้โหนะครับผมคันนี้นะครับผมบอกเลยว่ายางแน่นมากนะครับ ดูจากเม็ดอาร์ตตรงนี้นะครับ ผมเรียงสวยๆแบบนี้นะครับผมแล้วก็ไม่มีรอยแตกนะครับ ก็คือว่าไม่มีรอยแตกก็คือว่ารถคันนี้ยังไม่เคยโดนชนนะครับผมฝั่งนี้นะครับผมเดี๋ยวต่อมานะครับ เราไปดูอีกฝั่งหนึ่งนะครับผมเป็นฝั่งด้านหลังนะครับ ข้างหลังคนขับนะครับผมอันนี้นะครับจะโดนชนมาไหมนะครับผมแกะดูอย่างนี้เลยครับลูกค้า นะครับผม คันนี้นะครับมีฝุ่นนะครับ แต่ว่าไม่มีรอยแตกเหมือนกันนะครับผมฝั่งนี้ไม่โดนชนอีกแล้วสองฝั่งแล้วนะครับผมเดี๋ยวไปดูฝั่งด้านซ้ายนะครับ ครับผมมาดูฝั่งนี้นะครับผมฝั่งนี้ก็ไม่มีรอยแตกไม่มีรอยอะไรเลยนะครับผมสีเดิมๆนะครับเม็ดอาร์ตเรียงกันแบบนี้นะครับผ่านไป3ประตูแล้วนะครับผมบอกเลยว่า3ประตูที่แล้วไม่มีชนข้างแน่นอนนะครับ ประตูสุดท้ายแล้วครับลูกค้านะครับผมจะมีไหมนะครับผมอันนี้บอกเลยว่า แน่นมากครับลูกค้าอึ๊บอึ๊บ โอเคครับผม ฝั่งนี้ผมบอกเลยว่าที่แน่นไม่ใช่อะไรนะครับ ลูกค้าเหมือนยังไม่ได้แกะเลยนะครับผมให้ดูแบบนี้เลยนะครับ นะครับผม4ประตูก็ไม่มีรอยแตกเหมือนเดิมครับผมเม็ดอาร์ตเรียงกันสวยๆแบบนี้นะครับผมโอเคนะครับ ลูกค้าจะสงสัยว่าเอ้ยก็ดูแค่ประตูนะครับผมอาจจะไม่ได้ชนข้างประตูอย่างเดียวก็ได้ ห้องเครื่องด้านหน้านะครับผมเป็นไงเดี๋ยวเราไปดูกันครับ ครับผมถัดมานะครับฝั่งสุดท้ายแล้วนะครับ ลูกค้าห้องเครื่องกับโครงหน้ารถนะครับผมอย่างแรกนะครับ ดูฝากระโปรงเลยครับ ลูกค้ามีน็อตฝากระโปรงนะครับ ฝั่งด้านคนขับแล้วครับผมยังไม่ได้มีรอยไขเลยนะครับผมถัดลงมานะครับคานนะครับผมเม็ดน็อตเม็ดอะไรต่างๆนะครับ ยังไม่มีรอยไขเลยนะครับ ลูกค้าสังเกตดูนะครับ แล้วห้องเครื่องนะครับของเขาเนี่ยสะอาดมากครับลูกค้านะครับผมเรียงกันสวยๆแบบนี้เลยนะครับอีกฝั่งหนึ่งนะครับผมอันนี้ก็ยังไม่มีรอยไขเหมือนกันนะครับผม ผมบอกแล้วว่ารถผมเดิมทุกคันนะครับผม ฝากระโปรงด้านบนนะครับมีมอกนะครับผมติดเหมือนเดิมนะครับผมเม็ดอาร์ตเม็ดอะไรบุต่างๆนะครับผมรูต่างๆนะครับ ก็เหมือนเดิมครับลูกค้านะครับผมไม่มีเปลี่ยนแปลงอะไรเลยนะครับรถเดิมมากนะครับผมอย่างที่บอกครับลูกค้ารถสภาพดีแบบนี้นะครับผมมีออปชันนะครับผมให้มาเยอะแบบนี้นะครับผมบอกเลยนะครับ ราคาเพียงแค่ 289,000 บาทนะครับผ่อนเพียงเดือนละ 5,000 บาทนะครับฟรีดาวน์ 84 งวดนะครับผมถ้าเกิดเฉลี่ยต่อวันนะครับ ไม่เกินวันละ 150 บาทนะครับ ลูกค้าเนี่ยผ่อนสบายๆเลยนะครับผมบอกเลยว่าเป็นรุ่นที่แนะนำนะครับผมรุ่นหนึ่งเลยนะครับสำหรับลูกค้าคนไหนนะครับ อยากได้รถเนี่ยคุณภาพดีรถสวยนะครับผมราคาถูกนะครับผมแล้วก็ผ่อนสบายนะครับผมแนะนำเลยนะครับเป็นรุ่นนี้นะครับผม Nissan Almera 1.2e นะครับปี 2015 นะครับผมโอเคครับผมถ้าเกิดยังไงนะครับ ลูกค้าสนใจนะครับผมก็ลองเข้ามาชมได้นะครับ อยู่ที่ศูนย์บริการ Nissan จังหวัดอุบลราชธานีนะครับผมหรือว่าติดตามเรานะครับทางเพจ Facebook นะครับผมรถยนต์มือ2 ดีออโต้กรุ๊ปนะครับจะเป็นช่อง YouTube นะครับผมหรือก็เป็น LINE เป็น Instagram นะครับแล้วก็เบอร์โทรหน้าเฟซนะครับผมยังไงก็ วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับผมยังไงคลิปหน้านะครับผมมีรถคุณภาพดีๆ แล้วก็ราคาถูกๆแบบนี้นะครับ จะมารีวิวให้ลูกค้าดูแบบนี้เลยนะครับผมวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ